ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มีทริคดีๆมาแนะนำกันค่ะ ทริคนั้นก็คือการเพิ่มการกดถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามเพจ Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งานก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ มาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้เรากรอกนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแพลตฟอร์ม Facebook กันค่ะ หมวดหมู่นะคะก็จะมีให้เราเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นไลค์โพสต์ เพิ่มอีโมจิ เพิ่มแชร์ เพิ่มยอดคนดูแล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์ตรงนี้เราก็ไปนำลิงก์เพจที่เราจะต้องการเพิ่มยอดการกดถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามได้เลยค่ะจำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เรานะคะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยนะคะ จะขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเลขออเดอร์นะคะ วันที่แล้วก็เวลาที่เราได้ทำการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม500บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% ด้วยค่ะ หรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ยอดเงินไปเลยค่ะ จากนั้นกดเติมเงินนะคะ มันก็จะมาขึ้น QR Code ตรงนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่2นะคะ ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดมาให้เรานะคะ และช่องทางที่3ค่ะ ก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะถ้าหากใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินสามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ของปัญหาให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า ปัญหาการชำระเงิน หรือปัญหาอื่นๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถแจ้งปัญหาได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตั๋วเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูบริการทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะมีบริการของหลาย ๆ แพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok IG แล้วก็แพลตฟอร์มอื่น ๆ นะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook นะคะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านค่ะ แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนสามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วนะคะก็จะคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งเข้าไปให้เพื่อนเพื่อที่จะเข้าใช้งานได้เลยค่ะ แล้วหากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดู Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะยอดการกดถูกใจอยู่ที่ 30 นะคะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 49 เราจะทำการ refresh ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ทยอยขึ้นมาแล้วค่ะ เมื่อกี้เราใส่ไปอยู่ที่ 100 นะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ขึ้นมาถึง 158 แล้วค่ะ แล้วก็ยอดการกดถูกใจอยู่ที่ 50 นะคะ ยอดก็จะทยอยขึ้นมาจนครบเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ